เพื่อนๆคะแล้วเมื่อกี้นะคะ ที่เจเจได้พาเพื่อนๆนะคะ ไปดูคอร์สเทนนิสเมื่อกี้ที่เขากำลังแข่งขันตอนอยู่ ตอนนี้เจเจก็อยู่กับ ผู้เข้าแข่งขันเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับก็ชื่อวสวัสดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อเฟิร์สอยู่ศิลปศาสตร์
ชั้น
ชั้นปีที่3
เมื่อกี้การแข่งขันเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ก็ชนะครับ
อันนี้รอบชิงใช่ไหมคะ
รอบแรกครับรอบแรก
รอบแรกรอบแรกนี่ที่ฉันแบบรอลุ้นให้เป็นรอบชิงอย่างเดียวเลยนะคะ
<laughs> เพิ่งเริ่ม
เมื่อกี้ชนะกับเมื่อกี้แข่งกับมหาวิทยาลัยอะไรคะ
ครับจันทร์เกษมครับ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างการ แข่งขันกีฬาเป็นไงดุเดือดหรือว่าเผ็ดมันยังไงบ้าง
ก็โอเคครับโอเค
<laughs> ถือว่าแล้วอย่างนี้นี่การฝึกซ้อมนี่ยังไงบ้างคะเราเตรียมตัวกันมานานหรือเปล่า
<laughs> นิดนึง ก็ ครับก็ตั้งแต่พฤศจิกาครับ
พฤศจิกา <laughs> ค่ะ ดีเลยนะคะแต่ว่าซ้อมกันมานานมากแต่ว่า
ฮะก็ มันอยู่ช่วงปีใหม่ช่วง
ก็เลยแบบได้ซ้อมนานเลยแล้วอย่างนี้เรามีโอกาสแบบรอบชิงไหมคะมีความหวังไหม
<laughs> ใช่ครับ ก็ดูเวทีรอบเดือครับผม
ยังไงฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาธรรมศาสตร์ทุกคนนะขอให้ ได้แชมป์ทุกประเภทเลยด้วยกัน
ยังไงขอบคุณมากนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้เราก็สู้ๆเนาะเอาเหรียญมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ